สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ พบกับเราช่องน้องแอนรถถังนะคะ สวัสดียามเช้าค่ะอรุณสวัสดิ์ยามเช้านะคะ คนสวยสวัสดีค่ะ โอ้ทักทายค่ะ ทักทายยามเช้านะคะ ทักทายแบบไหนนี่ คนสวย ดูสิ
สวัสดีครับก่อนเด้อ เร็วเร็ว เฮ้ย แม่
คนสวยบอกว่า ทักทายค่ะ คนสวยโยนทำไมคะคนสวย
ไหนเด้อไหนเด้อ
ไหนวันนี้เปิดน้ำหรือยังคุณตา
ไหนเด้อ ไอ้ก็นั่นนะวะ
ไหนเต้นให้ดูสิ ไหนเมื่อคืนเต้นยังไงไหนเต้นให้ดูสิคนสวย เต้นเป็นไหมเอ่ย
ไม่ เออ
คือหันดากให้ นั่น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 
นี่ ปะเลยไหม
ไม่เอาไม่เอา <laughs>
ไปปล่อยยาพวกนะ
นี่ ทักทายกันหน่อย คนสวยจ๋าคนสวย ได้กินแล้วก็นิ่งเลยนะคะ ไม่โยนแล้ว <laughs> ภารกิจยามเช้านะคะของคุณตานะคะ เก็บทำความสะอาดที่หลับที่นอนนะคะ <laughs> กินแบบ ฟินๆเลยนะทำตาปริบๆนะคะ โอ้ยน่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ <laughs> <laughs> อะไรคะน้องแอน
ยูกิ
ก็ภารกิจยามเช้านะของคุณตานะก็เก็บ อันดับแรกเลยนะก็มานะคะ เก็บทำความสะอาดนะคะ ที่หลับที่นอนนะคะ ให้คนสวยเป็นอันดับแรกเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจนะคะให้น้องแอนด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ สั่นกระดิ่งนะเพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆนะคะ ของช่องน้องแอนรถถังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ